พัสดุมาส่งครับ
สักครู่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เออน้องครับนี่วันนี้เขามีเลือกตั้งนะเนี่ยไปเลือกตั้งยังอ่ะ
อ๋อเลือกตั้ง พ่อคะวันนี้เราจะออกไปเลือกตั้งกันกี่โมงคะ
งั้นเดี๋ยวไปเลยไม่ทันแล้วเดี๋ยวจะเสียดายแย่
ใจเย็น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 คุณ เขาเปิดให้เราเลือกตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยนะแต่ก่อนอื่น เราต้องตรวจสอบสิทธิ์ก่อน
แล้วต้องทำไงอ่ะ
นี่ไง เราก็เข้าไปดาวน์โหลดที่แอปพลิเคชัน Smart Vote เข้าไปดูเลยนะว่าเราอยู่หน่วยเลือกตั้งเขตไหนแล้วก็ตรงไหนแถมยังแสดงลำดับที่ในทะเบียนเลือกตั้งให้เราอีกต่างหาก
เอ๊ะ แล้วเลือกตั้งต้องทำไงนะ
เขาจะให้บัตรเรามาสองใบใบหนึ่งเป็นแบบบัญชีรายชื่อส่วนอีกใบหนึ่งเป็นแบบแบ่งเขตเลือกตั้งคุณตาก็เลือกกาหมายเลขของผู้สมัครที่คุณตาชอบทั้งสองใบได้เลยครับ
อืม
เรียบร้อยแล้วก็ไปใส่ในหีบเลือกตั้ง
อืม
แล้วตอนกาต้องกากบาทเท่านั้นนะอย่าไปเขียนอย่างอื่นเข้าไปล่ะ
อ๋อ
ไม่งั้นอ่ะเป็นบัตรเสียเลยนะครับ
อื มเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอืม